ที่ท่านพูดว่าคําว่าโลกก็คือมูสัตต์สัตตบแปลว่าผูกสัตตะแปลว่าผููกข้องยังติดยังข้องอายพาให้องเพียงเท่านั้นก็ทราบกันแล้วท่านปัาน,นาไว้ตั้งหลายพบหลายภูมิร้วแน่ตั้งแต่ภูมิ ยุทสถานที่ทีจิตจะต้องไปทั้งนั้นจึงเรียกแม่จิตนี้เป็นนักท่องเที่ยวเที่ยวไปไม่หยุดไม่ถอยไม่มีกลัวหรือไม่กลัวก็ต้องไปเรียกว่าเป็นนักต่อสู้คือว่านักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นทม่ถ้ทไ,ไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เรียกว่านักคือสู้ไม่ถอยพบภูมิต่างๆไปได้หมด นแตนนรกอรวิชีอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่งสถานที่เดือดร้อนวุ่นวายมากมายก่ายกองยังต้องไปนะมีอ่อนักต่อสู้ทําไมอะไรทำทำให้เป็นเป็นนักต่อสู้ก็คือมีเครื่องหนุนนั่นเองท่านเรียกว่ากรรมเป็นเรื่องหนุนกามาพบรูปพบอรูปพบนี่ท่านพูุ้ว้รวงฟ่างสาม ในโลกเรานี้ก็มีมากน้อยเชิงไรใครจะเป็นน้ำได้เพียงในบริเวณวัดนี้มีจํานวนมากเท่าไหร่สัตว์ที่ที่เกิดที่อยู่ใน,นที่มองเห็นด้วยการเนื้อก็ก็มีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยการเนื้ออันเป็นละเอียดน่าจะเป็นด้านวัตถุแต่สามารถมองเห็นด้วยการเนื้อก็มีที่ไม่ที่ไม่ใช่ด้านวัตถุเป็นนามธรรมา พบเป็นนามธรรมภูมิเป็นนามธรรมก็มีเพราะฉะนั้นเรื่องสัตว์โลกที่เกิดมันเป็นมากมายก่ายกองมันผัดมันเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเลยเลย,เลย,เลยมันมากต่อมากถ้าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาโน,น้อน,นี้แล้วเราจะหาที่เหยียบยากไปไม่ได้เลยเต็มไปด้วยจิตวิญ,ญญาณเต็มไปด้วยพบด้วยชาติของสัตว์ประเภทต่างๆทั้งยาบทั้งละเอียดเต็มไปหมด ถ้แต่ช่องลมหายใจของเรามันยังมีว่างในตัวของเรามันก็มีไม่เพียงแต่วิญญาณคือจิตของเราดวงเดียวเท่านี้ในร่างกายของเรานี่มันยังมีเป็นพบเป็นสถานที่ของสัตว์ประเภทหนึ่งๆที่อยู่ในที่หนักมันมีอยู่หมดทุกแห่งทุกหนแม้แต่อา,ากาศกลางหาวมันก็มีใต้น้านําบนบกมีไปหมด ถ้เรายังจะมาสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วไม่ได้เกิดแล้วอะไรมันเกิดอยู่เวลานี้เปลือนแผ่นดินหนี้เรายังจะสงสัยอะไรอีกความเกิดก็แสดงเห็นอยู่ทุกแห่งทุกหนทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งในน้ําบนบกมันมีอยู่หมดบรรดาศัตว์เรายังสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วไม่ได้เกิดแล้วอะไรมันมาเกิดเมื่อมันมันเกิดไม่ได้อะไรมาเกิด เมื่อมันสูญไปก็จริงจริงตายแล้วมันสูญไปจริงๆ้วอะไรมาเกิดก็คือสิ่งไม่สูญนั่นเองพาให้มาเกิดอยู่เวลานี้ถ้าเราจะเป็นลบล้างสิ่งที่มีอยู่ให้มันสูญไปได้ยังไงความจริงมันมีอย่างนั้นแล้วมีจะมีใครเป็นผู้เฉลี่แหลมคมรู้ไายละเอียดละออทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ามีที่ไหนพวกเรานี่มันลูปคลำไปลูปคลำไป คำไม่เห็นก็นว่าไม่มีนะไปโดนเนาเสิยะเนี่ยว่าสิไม่มีนะไปโดนเอารูโดนเอาเหมือนเราไปเหยียบฝากเหยียบน้ําเหยียบอะไรนะั่นเราเข้าใจว่าไม่มีในขนะที่เหยียบแต่แล้วก็น้ําที่เราว่าไม่มีนั่นแหละมันตักเราเนี่ยเพียงเท่านี้ก็พอทราบได้ว่าควรเชื่อแล้วหรือความรู้ความเห็นของตัวเองนะ่ะแม้แต่น้ำแบบหยาบมันยังไปเหยียบถ้าเข้าใจว่ามีไปเหยียบทําไมนะ หัวต่อไปโดนมันทํใหม่ไม้มไปโดนมันทํใหม่ถ้าแน่ใจว่ามีใครจะไปกล้าโดนใครจะไปกล้าเหยียบหนามไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องเรื่องเจ็บนี่แล้วทําไมถึงได้โดนกัน,นเรื่อยละ่กะก็เพราะความําคัญว่าไม่มีนั่นเองในขณนะนัน้นจะเหยียบย่างลงที่นั่นว่าไม่มีเวลาจะโดนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มาโดนเรานั้นไม่มี แต่มันก็โดนเพ้าะมันมีนันมันมาอยู่ในความสัมพันธ์ของเรามันอยู่กับความจริงอันนี้่หมือนกันเรื่องพบเรื่งชาติเกิด้าเห็นตายเห็นอยู่เกลื่อนแผ่น,นดิน,ดนอยู่เฉพาะในโลกของเรานี่ก็เห็นกันอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่แล้วเราจะปฏิเสธเราจะไปลบล้างอะไรอีกว่ามันไม่เกิดมันตายแล้วมันศูญสิ่งที่มาเกิดนั้นอะไรมาเกิดถ้ามันสูญจริง้วมันมาเกิดได้ยังไงนั่นะ มันไม่สูนะันที่มันถึงมาเกิดให้เห็นอยู่เกิดให้เห็นตายเห็นนี่นั่นอนะ่ะมีด้วยแน่แต่สิ่งไม่สูนะั่นน่ะมันจึงมีเกิดมีตายหเห็นดีชัดๆเราสงสัยที่ไหนอีกเราไม่เชื่อพระเจ้าแล้วเชื่อเราเองไงความรู้ความเห็นของเราขนาดไหนถึงจะเชื่อตัวเองจนสามารถไปลบล้างความจริงที่มีอยู่ให้สูญไปตามความรู้สูงของตนทั้งๆที่คนไม่สามารถจะรู้ เนี่ยแต่ทําไมจึงไปสามารถอาจเอื้อมไปลบสิ่งที่มีเมื่อเราไม่รู้เราไปลบทําไมมันโง่สองชั้นสามชั้นเรายังว่าเราฉลาดอยู่หรือ,อแล้วมีนักปราชญ์ที่ไหนบ้างที่จะมาสอนเราให้ถูกต้องเป็นยามตามหลักความจริงเหมือนพระพุทธเจ้าและเหมือนศาสนาธรรมที่พระองค์ท่านสอนไวน้นี้เราจะไปหาที่ไหนเราไปหาที่หมดแผ่นดิน โลกอันนี้ก็ไปหาสิใครจะสอนให้ตรงแนวตามหลักแห่งความมีความเป็นความจริงดังพระพุทธเจา้าทางศาสนาธรรมที่ท่านสอนไว้นี่เรายังไม่เห็นว่าเป็นของสําคัญอยู่หรือโอวาทถ้าเรายังไม่เห็นโอวาทซึ่งเป็นของแท้ของจริงว่าเป็นของสําคัญตัวเราก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยเนั่นเองในขณะเดียวกันมันก็นมันลบล้างสาระคุณอะไรทัองเราออกหมดกลายเป็นคนไม่ไม่สําคัญไม่มีสาระอะไรทั้งหมดไม่มีความหมายเลย เพราะินที่มีความหมายโลกเราไม่ให้ความหมายเขาเสิ่งที่รินเราไม่ให้เป็นตามความรินของเขาเนี่ยเราไปลบล้างเยียหมดมนไม่มีอะไรเหลือทั้งๆที่สินนั่นก็มีอยู่ผพรทุกท่านสะท้อนกลับมหาตัวเองขาดทุนทั้งขึ้นทั้งลงนี่เป็นการดีมากว่าสนาเรามีถึงได้มาพบพระพุทธศาสนา,สาศาสนาธรรม มันเป็นธรรมที่ถูกต้องตายตัวแล้วได้น้อมใจเข้ามาประพฤติปฏิบัติถวายกายวาจาใจตลอดชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นำรงตนอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติคุณงามความดีตลอดมาเืี่ว่าเป็นวาสนาของเราบูงทีไม่มีโอกาสที่จะทําอย่างนี้มีจำนวนมากมากายกองเทคิ ที่มันเป็นอย่างนี้มันจะมีเพียงเปอร์เซนต์เดียวหรือไม่ถึงเปอร์รอเซนต์กรลังศักิถ้าเทียบคนทั้งโลกแล้วอ mm. เรานับข้อในจํานวนเปอร์เซ็นต์อันนี้แต่พอหรือกพอกป็นนับข้อในจํานวนเปอร์เซนต์ที่ที่วันหนึ่งเปอร์เซนหรือไม่พอเปอร์เซ็นต์นี้เป็นฝ่ายที่ดีความเกิดความตายมันเห็นอยู่ชา้านดภายในใจิตเพราะฉะนั้นขอให้เรียนเรื่องความจริงซึ่งมันมีอยู่ที่จิตมันเกิดอยู่ที่นั่นมันตายที่นั่นเชื่อให้เกิดเชื่อเหตุให้ตะ เหตุผลให้ตามมีอยู่ที่จิตเมื่อเราเรียนเราประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตตะภาวนาทดสอบก็บไปหาความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตทั้งเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องพัวพันอะไรทั้งหมดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรียนเข้าไปตรงนั้นจะไปเจอที่นั่นหมดเมื่อไปเจอด้วยใจตัวเองพูดไง,ไง่ายๆเหมือนอย่างเราไปเห็นด้วยตาเนื้อของเราใช่จริงๆนี่เราจะลบล้างได้ไงปฏิเสธได้ไงว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ก่อนเราเข้าใจไม่มีแต่เมื่อไปเห็นจะด้วยตาเจอของแล้วเราจะไปเสียได้ไงเราเป็นคนเห็นเองทันลบกนลบเราสิค้างลูกตาเราออกเสียลูกตานี่มันโกหกนะเราจะไปลบล้างอันนั้นเราไม่มีเพราะสิ่งนั้นมันมีตาเราก็เห็นหนักเนี่ยที่ลบล้างไม่ลงลบล้างไม่ได้เพราะเราเห็นด้วยตาของเราเองสิ่งนั้นมีอยู่จริงถ้า เป็นด้านวัตถุที่เราจะจับได้เราก็จับมามามาได้อีกไม่เพียงแต่เห็นไม่เฉยดูเฉยยังจับได้สัมผัสด,ด้วยมืออีกนะแล้วเ <c oughs> มื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะลบล้างได้เหรือว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งที่เราถืออยู่นั่นอ่ะสิ่งที่เราดูอยู่นั่นอ่ะเราจะลบล้างได้ไหมว่าไม่มีนี่แหละเรื่องของความจริงเป็นอย่างนี้แล้วผู้ที่รู้ความจริงท่านก็รู้อย่างนี้ท่านจึิงลบล้างไม่ได้ ท่านจึงสอนตามความมีความจริงให้เราดําเนินตามนั้นจะเป็นทางที่ถูกต้องดีงามเป็นความสวัสดีมงคลแก่เราพุทธมุ่งหวังความพ้นทุกมุ่งหวังต่อความจริงนับแต่ขั้นต่ําจนถึงขั้นสูงสุดเป็นความจริงไปล้วนๆโเรยนจิตตาภาวนาน,นั่นแหละเป็นผู้ที่จะทราบได้ชัดเจนพานาจิมันกระเพื่อมทั้งวันจิตตลอดเวลา เพราะเพื่องเรื่องความเกิดความหนับความเกิดความหนับอันมีเชื้ออยู่ภายในผลักดันให้มันออกมาแสดงตัวมันไปไม่ได้มันมีอัตภาพหนึ่งนี้มันก็ดูเพียงแค่นี้ถ้าว่ามันสามารถที่จะเอาได้อีกสักกี่อัตภาพวันหนึ่งมันจะได้เป็นล้านๆอัตภาพนู่นคนคนหนึ่งเพราะมีความติดความคล้องความรักความชอบใจรักก็ติดชังก็ติดโกรธก็ติดเกรียดก็ติดนั่นอะไรอะไรมันติดทั้งนั้น อ้าวคำมาติดอะไรแล้วให้เป็นพบเป็นชาติขึ้นมาตามความจิตตามความติดของใจของเราเลยวันหนึ่งจะมีักกี่ล้านอัตภาพในตัวของเราเองนะแต่นี้มันได้อัตภาพอันเดียวเท่านั้นมันเป็นเพียงมาคิดเป็นเพียงมายึดอยู่ตัวจิตนี้มันไม่อาจเอื่อมที่จะถอนออกจากอัตภาพนี้ไปเข้าสู่ในสิ่งที่มันติดนั้นได้มันจะมีเพียงอัตภาพเดียวนี่นี่แหละความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วการเรียนก็เรียนอย่างนี้เรียนให้ทราบวิถีของจิตคิดไปคิดไปตำหนิติดชมกับสิ่งใดไปติดกับสิ่งนั้นตำหนิก็ติดชมก็ติดถ้าจิตยีในขั้นที่จะควรติดแล้วติดทั้งนั้นเป็นไม่ถอยเรื่องติดเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องตายของจิตจึงไม่มีถอยเรื่องสุขเรื่องทุกข์ของจิตจึงไม่มีถอยมีประจําจิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะจิตเป็นผู้ไม่ถอยในการกระทํากรรม เราจะดีชั่วที่ปรากฏขึ้นจากจิตแล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไงเมื่อจิตมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นชัดทัดภายในตัวของเราเองการเรียนจริงเรียนลงที่นี่เมื่อเรียนลงไว้ที่นี่แล้วก็รู้ชัดเจนโดยลำดับลำนัก,นกอันใดที่คนต่อยเมื่อมีความสามารถอาจรู้้วยสติปัญญาแล้วมันต่อยมันไปเองต่อยแล้วอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีต่อยแล้วอันนั้นไม่มีค่อยหมดไปหมดไปหมดเข้ามาย่เนเข้ามาย่เนเข้ามา ปล่อยท,ทงกตะโซนกว้างเข้ามาวงแคบปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาจนกระทั่งมันเหลือน,นิดมันก็หู้ว่านี่เชื้อแห่งภพยังมีอยู่ภายในใจนี่แหละเชื้อแห่งภพคือเรื่องจะเกิดน่ะบอกแล้วบอก็นดิจิตันั้นรู้ชัดๆนี่เราจะลบได้ยังไงว่าจิตเมื่อตายไปแล้วจิตจะไม่พาเกิดอีกมันรู้อยู่อย่างนั้นเห็นชัดๆนังมีมากมีน้อยเมื่อดำเนินเข้าทางด้านจิตใจมันจะเห็นมากน้อยตามส่วนของมันด้วยปัญญา ไม่มีอะไรที่จะรู้ชัดเห็นชัดจะแหลมคมยิ่งกว่าสติกับปัญญามันตามมู้หมดอันใดที่มาเกี่ยวข้องกับจิตจิตจะเป็นสาเหตุให้ไปจิตจะไปเกิดที่นั่นหรือไปรับประชังนี่มีอะไรเป็นสาเหตุมันรู้ทั้งสาเหตุด้วยเมื่อรู้ทั้งสาเหตุแล้วมันก็ตัดได้ตัดได้เป็นลำดับลำดับจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลยตัดขาดออกหมดโดยประการทั้งปวงทีนี่ก็ทราบชัดว่า,า,าวไม่มีเงื่อนต่อแล้วกับจิตนี้ ี่นี่จิตนี่สูนไหมน่นชะัํากับอีกทีทึงง้อยมีอะไรเงื่อนต่อแล้วหมดแล้วเรื่องความที่จะไปตายไปเกิดต่อไปอีกนี้เป็นอนวมาหมดปัญหาแล้วปัดจิตตรงนี้ที่นี่จิตดวงที่หมดปัญหานี่มันศูนไหมนั่นอีกย้ํามัไปอีกมันยิ่งเด่นนะแล้วอะไรมาศูนฮะนี่แหละความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้วจะอะไรมาศูนมันยิ่งเด่นเด่นยิ่งกว่าแต่ก่อนเด่นจนพูดไม่ถูกนะมันทด หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขึ้นชื่อว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับกิจให้พาเกิดภาตายให้ภารับภาชางให้ภายุ่งเหยิงวุ่นวายมากน้อยตามส่วนหนึง่งเครื่องมันที่มีอยู่ภายในใจได้หมดขึ้นไปแล้วอไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วแล้วผู้ที่ไม่มีเงื่อนต่อตนเองคือผู้บริสุทธิ์นี้ศูนย์ไปหมายจริงจริงน,นา่นอ,อกนี้อันทัดทันนี้ แล้วจะลบได้ไหมลบความจริงที่มันรู้อย่างเนี้ยลบได้ไหมให้ศูนย์ได้ไหมใครจะไปลบก็รู้อยู่ก,ก็ก็เรียนเพื่อความจริงพินยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้นแล้วจะไปลบมันได้ยังไงนี่แหละความเบริสุดที่ไม่ต้องเกิดคืออันนี้แล้วอันนี้จะศูนย์ไปได้ยังไงจริงแต่จะมาตั้งอยู่เหมือน หม้อหายไปผ่านแล้วนี้มันตั้งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หม้อมันจิตจิตธรรมดากับจิตบริสุทธิ์มันคือกันอีกคือกันามากมายเราจะมาตั้งให้เห็นว่านี่มีอยู่อย่างนี้นี่มันไม่ได้อีกเพราะไม่ใช่ฐานะของจิตประเภทนั้นที่จะมาตั้งแบบนี้มีอยู่แบบนั้นเองแบบบริสุทธิ์เนี่ยที่ทน ที่ท่านว่านิพพานััปรมังสุูนย์ยังนะศูนย์นแบบนี้เองแบบที่ว่าน้ขึ้นชื่อว่าสมมุติทั้งปวงศูนย์ชิ่นไปหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิปะม,นมานุไม่มีเหลือเลยท่านจึงจเรียกว่าศูนย์ผู้ที่รู้ว่าสิ่นทั้งหลายศูนย์ไปแล้วจากใจนั่นแหละ คือตัวจริงและนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์ผู้นี้จะสูญไปได้อย่างไรผู้นี้จะสูญไปไหนที่นี่ยิ่งเด่นยิ่งชัดยิ่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างผู้นี้ไม่สูญนั่นนี่แหละผู้นี้แหละเป็นผู้รับคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมในบทที่สองว่านิพพานนางปรมังสุข,ขังคือผู้นี้แหละผู้ไม่สูญผู้บริสุทธิ์นี่แหละ เป็นที่ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงจิตธ,ธรรมชาตินี้ดวงนี้แหละหากว่าสูญจริงแล้วธรรมบทธรรมบทน,นี้จะขึ้นรับกันไม่ได้จะอะไรมารับมันสูญหมดแล้วจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งไ,ได้ละ่ะอือเนี่ยโลกคือมูสัตว์มูสัตตรงนี้เองตรงที่มีเชื้อให้เกิดดูภายในจิตนี่เองท่านเรียกว่ามูสัต เกิดทั่วโลกดินแดนตายทั่วโลกดินแดนก็คือธรรมชาติอันนี้ไม่มีอันใดเป็นผู้เกิดผู้ตายที่เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ความลำบากชาติไปดูขาชราะไปดูขามานำไปดูขังธรรมชาติอันนี้เองพอได้ถูกชำระหมดไม่มีอะไรบรรดาที่เป็นเชื้อบรรดาที่เป็นข้าศึกแล้ว ธรรมชาตินี่แหละคือวิวัตะหนักกับกันแล้วนีโลกคือมูสัต์ก็พูดมาได้แล้วหมดปัญหาที่จะว่าโลกคือมูสัต์ของผู้บริสุทธิ์ทีน่นั้นเราให้พยายามปฏิบัติให้เรียนตามหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้นมรทำท่านว่า ราขาตรพระวตาธรรมโมพระธรรมอันพระผู้ภาคเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วหนา,ท,าทั้งสิทิชอบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นเห็นอาธิกนิยานังเหตะไพร่ครพื้นเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลทั้งเบื้องต้นมัคเทกนิยานังไพรเพรอบพื้นเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงามทั้งทรามกลางระโยนะประโยสารนกักนิยานังไพระในที่สุด คือทราบซึ้งเต็มไปด้วยเหตุโดยผลด้วความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตำหนิติเตียนพระธรรมที่จรดไว้ชอบแล้วนั้นสิ่งที่น่าติเตียนและสิ่งที่น่าจะต้องแก้หน้าแก้ไขยอย่างยิ่งก็คือจิตคือพวกเราผู้ฝืนหลักแห่งสวกาตธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็คือพวกเราผู้มีกิเลสกิเลสพาให้ฝืนเ,เราเองใครก็ต้องการความสุขความเจริญด้วยกันต้องการความ้นทุกข์เหมือนกันจะไปฝืนยังไงฝืนความจริงข,ของอุ้ยเจ้าแต่กิเลสมันพาให้ฝืนจะว่าไงถึงกิเลสมีอำนาจมากกว่ามันก็ลากเราไปี่ก็เลยกลายเป็นว่าเราฝืนทำไปย่ที่เมื่อเราฝืนทำแล้วเราก็ได้รับความทุกข์เกิดก็เป็นเราแก่ก็เป็นเราเจ็บก็เป็นเราตายก็เป็นเราทุกข์ยากลําบากแบบไหนแบบไหน เราเป็นคนรับแล้วทั้งหมดเราผู้ฝืนธรรมเนี่ยรับธรรมท่านไม่รับเออธรรมธรรมท่านเป็นธรรมพระพุทธเจ้าท่านไม่รับสาวกท่านไม่รับผู้ที่รู้ชอบตามหลักสวขาธรรมนี้แล้วไม่มีใครจะมารับเคราะห์รับกรรมอย่างพวกเราที่ฝืนธรรมนี้เพระาะฉะนั้นจึงให้เห็นโทษแห่งความฝืนธรรมของตนว่าเป็นของไม่ดีนีแต่เรื่องความทุกข์มากน้อยตามความฝ่าฝืน ด้วยอำน,นาจของกิเลสพาให้ป่นนั้นแล้วพยายามแก้ไขดัดแปลงหรือฝึกทรมานชำระสาสารสิ่งที่มันพาให้ป่นนั้นออกจากจิตใจแล้วเราจะได้คล้อยตามทมทราบซึ้งในธรรมไปเรื่อยๆความทราบซึ้งในธรรมนั่นแหละคือกิเลสมันเบาบางลงไปแล้วเราจะมีความทราบซึ้งดื่มดำ่ำมีความพอใจบำเพ็ญสิ่งบำเพ็ญธรรมถ้ามีตแต่กิเลสล้นๆ้นเต็มหัวใจแล้วไม่มีใครอยากจะสนใจเรื่องอัดเรื่องธรรมเลยนะนี่นับว่าเรามีวาสนา เรามีความชอบความพอใจอยากไปวัดไปวาไปบําเพ็ญศิลงเ,เป็นเป็นทานบาเพ็ญภาวนามีชื่อว่ากิเลสั้งเราเบาบางลงแล้วเรามีช่องมีทางที่จะไปมีความดูดดื่มมีความพออกพอใจมีความเสี่อความนิ่งใจในธรรมนี่เป็นเรื่องของธรรมธรรมรสถธรรมเป็นเรื่องคุ้มครองจิตใจของเรากิเลสมันมีก็จริงแต่ฝ่ายธรรมของเราก็มีพอต่อสู้กัน หากมีแต่เรื่องของกิเลสล้วนๆแล้วขึ้นชื่อว่าความดีนี้มันถือว่าเป็นการทํายากทั้งนั้นแล้วไม่สนใจจะทังสนใจจะเรื่องจะปีนเกี่ยวกับความจริงความถูกต้องในงามโดยถ่ายเดียวเจรงรับเพราะตั้งแต่ความทุกข์ความลําบากมาแต่ตนไม่ว่าจะอยู่พบใดแดนใดชาติใดภาษาใดมีแต่ความทุกข์เพราะใจนะั้นมันไม่มีชาติชั้นมันนะไม่มีภาษามันเป็นแหล่ง ิดแห่งกรรมทั้งหลายและเป็นครังแห่งวิบากค,คือผู้รับผลอันจึงต้องได้รับความตุกความทุกข์ที่ตนสร้างขึ้นทําขึ้นมากน้อยหลีกลบหลีกปุดตัวไปที่ไหนไม่ได้าการกล่าวทั้งหมดนี้ให้ต่างคนต่างน้อมเข้าสู่ใจของตอนเองซึ่งเป็นตัวการด้วยกันทั้งนั้นเป็นตัวการทั้งเรื่องของ ที่เป็นมานี้เป็นตัวการทั้งเรื่องที่ในในทั้งเรื่องชำระทั้งเรื่องแก้ไขต้องฝืนส่วนวิเวชนี้ต้องฝืนเพราะวิเวสเคยฝืนามานานแล้วเคยบังคับอมานานแล้วคราวนี้เราได้อ่านได้ทำมาจากพระพุทธเจ้าจากครูอาจารย์เอานี้เป็นเครื่องมือสู้กับวิเลชสู้ไม่ถอย ขึ้นชื่อว่าสู้แน้วมันจะต้องมีที่แรกเรายอมแบบหมอบราบเลยเพราะไม่สู้ทีนี้ขั้นตอนมาเราสู้แม้จะมีแพ้บ้างก็ตา,ามขึ้นชื่อว่าสู้แล้วยังดีคราวนี้แพ้เอากาลังมันยังไม่พอก็ต้องแพ้เอาคิดใหม่สู้เรื่อยสู้ไปสู้มาชนะไปเรื่อยชนะไปเรื่อยจะมีความชนะมีมากขึ้นมากขึ้นต่อไปความแพ้จะไม่มีนานฟังสิทําไมไมันเป็นอย่างนั้นล่ะจิดตรงนี้ ขึ้นพ่บว่าคําแพ้แล้วให้ตายจะดีกว่าดีกว่าอย่าให้เหลือเลยซากอัตภาพนี้ให้ตายจะดีกว่าที่จะมาเจอความแพ้ขอให้ชนะโดยถ่ายเดียวเท่านั้นในจิตนี้ไม่ชนะให้ตายนา่นตังค์งิเด็ดไหมจิตด,ดวงเดียวนั้นแหละดวงที่อ่อนแอดวงดวงที่ล้มลุกคุ่ครานั่นแหละ นนาพิดตัวขึ้นพิดตัวขึ้นด้วยอด้วยธรรมได้รับการสุขฝนอบรมมีกําลังมังชาทางความรู้ความฉลาดตลอดถึงผลที่ได้รับกาประจักษ์กับใจนั่นแหะเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจ,จถึงท่านที่ว่าให้ตายจะดีกว่าที่จะเจอความแพ้ไม่ประสงค์อีกแล้วเรื่องความแพ้นี้ไม่เป็นของดีเลยจับแพ้กันก็นยังไม่ดีเขาแข่งกีฬากันแพ้กันผู้ที่แพ้เขาต้องเสียใจแม้จะคำว่าเล่นก็ตามมันยังเสียใจ มีเรื่องของมตตกสงสารเรื่องความเกิดความตายเรื่องที่เดดกับเราเป็นเรื่องความทุกข์ความทุกข์แค่แ้แล้วการแพ้สิ่ง,งนี้เป็นของดีแล้วเหรอนั่นเอามาคิดเองมันจะเป็นของดีเลยเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายทาไมจะยอมแพ้มันได้เรื่อยล่ะเอาให้สู้ให้ได้เนี่ยจนกระทั่งชนะได้เป็นลําดับลํำดับ,ลดบและไม่มีคำว่าแพ้จนกระทั่งชนะไปเลยอนี่เป็นผู้ระเษื ถ้าลงว่าชนะไปเลยแล้วทีนี้อันเรื่องว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูนั่นมันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจเลยเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้นที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูนรกมีหรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีเรื่องความสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเพราะว่าชนะไปเลยแล้วเรื่องเหล่านี้หมดภายในหัวใจความสงสัยสงสนเทอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็นนิวรณ์เครื่องกั้นกลาง ข้างกั้นกลางทางดีของเราแต่เปิดทางชั่วให้ทำมีหมดไปมีหลักง,งานของเรางานรื้อพบรื้อชาติงานสร้างคุณงามความดีเป็นงานสําคัญอย่างยิ่งเพราะงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทางวัตถะความหมุนของใจเรื่องความเกิดจเจ็บเจ็บตายไปพบนั้นภูมินี้เกิดที่นั่นตายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยอืเป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเราไปตลอดสาย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวของเราเราต้องรีบกลับเยี่ยมเสียตั้งแต่บัดนี้ให้เต็มสติกําลังความสามารถค่าจะไปเกิดในภพใดก็ข,ขอให้พร้อมด้วยคุณสมบัติที่เราสร้างวันนี้เป็นผลเครื่องเสวยของเราเราไม่เสียท่าเสียทีไปพพไหนก็ไปก็กรำพาให้ไปไหนึ่งระว่าเราไม่ฝืนเราไปความดีมีเราเสวยหนักเราจะให้ไปแบบที่แบบหมดท่า ทาไปหมดท่าดูก็หมดท่าอะไรหมดท่าทั้งนั้นชิ่นท่าทั้งหมดคนชิ่นท่าเป็นของดีนะเหรอ <S <S ความชิ่นท่าแค่ๆเป็นของดีเรารู้อยู่ทุกคนพยายามสร้างจ,จิตใจเป็นของแก้ไขได้มันชั่วแก้ให้ดีก็ได้ทําไมจะแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้พระุทเจ้าจะบริสุทธิ์ได้ยังไงบาปมีด้วยกันเกิดไม่ทำํำมาอะไรทํำกลางแห่งบาปนั่นแหละคนเราแห่งบาปแห่งกีเลสตัณหาสภาวะแห่งบุญคือความดีวาสนาของตนนั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเพราะไม่มีที่เกิดมันมีเท่านั้นก็ต้องเกิดอยู่ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้อันไหนที่ควรแก้มก็แก้กันไปเรื่อยๆด้วยความดีของเราแก้ไปแก้ไปทางเดินของเราก็กว้างขวางออกไปเรื่อยๆราบรื่นดีงามไปเลยอ่าไปพบไหนก็ไม่เสียค่าคนที่มีความดีแล้วไม่เสียทั้งนั้นต้องดีเสมอมีความสุขความสบายเสมอไปจนกระทั่งอุปนิสัยวาสนาสามารถเต็มที่แล้วก็ผ่านไปเลย การผ่านตอนนี้ผ่านไปด้วยความดีทั้งนั้นความดีเป็นเครื่องสนับสนุนให้ผ่านไปได้ถ้ามีความดีไปไม่ได้นี่อยากไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละทําไมจึงไปไม่ได้เพราะกําลังไม่พอที่จะไปถาาว่าไปได้ด้วยเพียงความอยากเท่านั้นโลกทั้งโลกนี้ใครจะไม่รับความทุกข์ความลาบ,บากนี้เลยแม้แต่ศาสตร์เขาอย่างตัวทําไมมนุษย์ฉลาดก,กว่าเขาจะไม่กลัวเรื่องทุกข์จะแบกขามอยู่ทาไมทั้งทั้งที่รู้อยู่เนี่ยอยากพ้นจากทุกข์อยู ทำไมให้พ้นไปเสียถ้าวัดความอยากนั้นสําเร็จประโยชน์ว่าให้พ้นไปได้นี่หงไม่ขึ้นอยู่กับความอยา,ากพี่นั่นขึ้นอยู่กับการกระทําขึ้นอยู่กับการก้าวเดินเราจะไปถึงที่นั่นเราก็ต้องก้าวต้องไปมันก็มีเวลาถึงถึงที่นีถนนถ่ถึงที่นั่นถึงงถึที่นู่นแล้วถึงจุดหมายปลายทางเยนนั้นทุกขมาเจตินัคนจะล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้โดยลําดับลำดับพราะความเพียรพยายามนี้เป็นหลักใหญ่ นี่แหละเป็นธรรมของรพ,พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ้นจากทุกข์ได้เป็นศักสดาของโลกเพราะความเพียรไม่ใช่เพราะความท้อถอยอ่อนแอเราเป็นลูกศิษย์ตถาคตพุทธบริษัทจะหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงลูกท้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์พาเราดําเนินยังไงพองทวงเดินก้าวหน้าแล้วเดินถอยหลังเนี่ยมันจะเข้ากันไม่ได้เดินก้าวหน้าเราก็ต้องก้าวหน้าแต จะช้าหรือเร็วก็ตามขอให้ความพยายามของเราเป็นไปตามตติกําลังความมัของเราอย่าลดละความเพียรเท่านั้นก็เชื่อเป็นลูกศิกษย์ที่มีครูสอนดําเนินตามครูมาสนาเราสร้างทุกวันทําไมจะไม่เจริญพระพุทธเจ้าเขาสอนแล้วว่าให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอำนาวาสนาะพอเราสร้างอยู่ทุกวันทุกเวลาทําไมจะไม่เป็นอำนาวเป็นวาสนาทําไมจะไม่สนับสนุนหนุนดาว ทำจริงต้องเป็นเกี่อสนับนุนอยู่โดยดีตามหลักธรรมที่ท่านสอนอยู่แล้วทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลําดับผลสุดท้ายก็เป็นไปหน้าเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านะั่นแหละดังที่กล่าวเมือ่อสักครู่นี้ว่าที่แรกก็ยอมแพ้ไปก่อนเอาสู้ไปแพ้ไปสู้ไปสู้ไปแพ้ไปต่อไปสู้สู้เออสู้ไปแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างเนี่ยค่อยสับปนไปแล้วต้องแพ้ทัางชนะสับปนกันไป ทีเขาทีเราเรื่อยไปต่อไปก็าทีเรามากกว่าทีเขาต่อไปทีเรามากเขามากเข้ามาเขามีแต่ทีเราอืผลกิเลสมอบนอกจากหมอบลักห้าที่ายหมดไม่มีอะไรเหลือ้ากิเลสแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความพ้นทุกข์้นอยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสชาติอยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลยเราจึงไม่ควรมองเห็นเรื่องของกิเลสว่าเป็นของเล็กน้อยก็คือเรื่องของทุกข์นั่นเองมองมันซึ้งๆมันอยู่ในใจของเราเนี่ย มองเห็นที่นี่ฝึกกันที่นี่แก้กันที่นี่ฆ่ากันที่นี่ตายกันที่นี่ไม่ต้องเกิดกันที่นี่แหละนี่ที่ท้นทุกข์ก็อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่อื่นใดขอให้พากันนำไปที่นี้พิจารณาสำพัญคุณงามคำดีอย่าลดละความภาคความเพียรอันใดก็ตามขึ้นคือว่าความดีจะเกิดขึ้นจากการให้ทานก็ตามทิ้งรักษาทิ้งก็ตามภาวนาก็ตามเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้นรวมเอาแล้วก็เป็นมหาสมบัติเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเรา ให้ไปด้วยความเป็นสุขเป็นสุขเทียวว่าสุขโตสุขโตอยู่ก็สุขโตไปก็สุขโตถ้าคนมีบุญเพราะการสร้างบุญไม่มีอย่างอื่นมีอันนี้เป็นสำคัญขอจึงขอยุติการแสดงเพียเทนี้